สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้หมอเขียวบันโคกนะครับพาพี่น้องมาเยี่ยมชมนะครับนาที่ลาดหลุมแก้วนะฮะนาที่ลาดหลุมแก้วนะครับเป็นนาที่เราใช้กิ่งทองประยกมาแก้ปัญหานะครับเรื่องนาเป็นสนิมเป็นกรดอย่างแรงข้าวไม่ขึ้นมันจะตายเขาเรียกว่าย่อยสลายไปเลยนะครับข้าวไม่ขึ้นนะครับขาดทุนนะครับเราก็เลยมาช่วยนะครับชาวนาให้อาปรับสภาพดินจากที่มันเป็นกรดนะครับเป็นกรดนะครับ ข้าวไม่แตกกอไม่กินปุ๋ยว่างั้นนะครับเราก็เลยมาช่วยชาวนาเกษตรกรนะครับโดยใช้ใบหยกนี่ครับนี่ครับปุ้ยใบหยกของเราเนี่ยครับมาช่วยเกษตรกรนะครับวันนี้ก็เลยพามาดูนะครับว่าโอ้โหเนี่ยครับใช้ใบหยกแล้วนะครับผลเป็นยังไงครับพี่น้องครับโอ้ยดูเอาเองครับดูเลยครับดูแล้วครับดูเอาเองครับพี่น้องเดี๋ยวกลับกลับหน้ากล้องก่อนนะครับผมพอกลับหน้ากล้องมาแล้วนะครับดูครับ ความสวยงามนะครับของใบหยกนะครับใช้กับทุ่งนานะครับวันนี้ที่ลาดถุงแก้วนะครับมาเยี่ยมชมทุ่งนารอบที่4ี่นะครับรอบอ่าที่4ี่นะครับครั้งที่4ข้าวนะครับอายุได้50วันครับพี่น้องครับนี่ครับโอ้โหสวยงามไม่มีที่ติเลยครับพี่น้องครับกำลังแตกกอครับพี่น้องกาลังแตกกอแล้วเขียวปุ๊ดเลยนะครับทั้งเวิ้งเลยข้าวเขาเรียกว่า เขียวใบตั้งนะครับใบตั้งเดี๋ยวถ่ายไปใกล้ๆโอ้โหนี่ครับพี่น้องเอ้ยดูครับเขาเรียกว่าเขียวใบตั้งนะครับเขียวใบตั้งนี็คือแมลงไม่มากวนครับแม้กระทั่งนกหนูแมลงต่างๆก็ไม่มากวนไม่นาครับทําให้นาในเขียวชะอุ่มไปหมดเลยครับข้าวดืดข้าวเด้งไม่มีสักต้นเลยมันเป็นเรื่องเหลือเชื่อนะครับพี่น้องครับข้าวดีดไม่โผล่มาเห็นเลยไม่รายงานตัวเลยนะครับนาแปลงนี้ปกติข้าวดีดเยอะมากนะครับแต่ตอนนี้ ไม่มีเห็นนะครับไม่มีโผล่มาให้ให้เห็นนะครับนี่ครับแก้ปัญหาเรื่องข้าวดิดข้าวเด้งได้จริงๆครับพี่น้องครับแก้ปัญหาดินเป็นสนิมดินเปรี้ยวนะครับโดยการใช้นะครับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับเขาเรียกว่ากิ่งทองใบหยกครับพี่น้องนะครับเป็นคู่ขวัญนะครับกิ่งทองใบหยกนี่ครับนี่ครับพี่น้องครับนี่ครับใบหยกนี่ครับเห็นไหมครับนี่แหละเป็นนวัตกรรมนะครับช่วยเหลือเกษตรกรให้ปลดหนี้ครับเห็นไหมครับ ปทนี้ยังไงก็คือได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นโดยลงทุนต่ำนะครับใบหยกนี่กระสอบละ350บาทหน้าสิบสไร่ก็ใส่14กระสอบ14กระสอบตกเฉลี่ยก็คือไร่ละ350บาทอู้มันคุ้มมากๆครับคุ้มมากๆครับพี่น้องเอ้ยนะครับให้สังเกตดูครับคุ้มจริงๆครับพี่น้องเอ้ยนะครับสุดยอดจริงๆครับมันง่ามไม่หลีครับ งามมากๆเลยครับโอ้ยเป็นตะอ่อนซอนอ่อนซอนอีหลีครับบ้านผมเรียกว่าอ่อนซอน